สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงธนาพรจึงสง่าสม กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลศุภมิตรค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถามตอบเกี่ยวกับข้อสงสัยและปัญหาที่พบได้บ่อยเกี่ยวกับวัคซีนและการติดเชื้อของเด็กค่ะ การปล่อยให้เด็กเล็กติดโรคเองโดยไม่ฉีดวัคซีนเสี่ยงอันตรายมากกว่าประโยชน์ เพราะโรคหลายชนิดเช่น หัด ไอกรน หรืออีสุกอีใส อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ บางโรคอาจอันตรายแม้ติดเพียงครั้งเดียว อย่างเช่นโรคคอตีบหรือบาดทะยัก ดังนั้นการฉีดวัคซีนเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กค่ะ ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่แค่หวัดธรรมดา แต่เป็นโรคที่อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ เช่นปอดอักเสบ สมองอักเสบ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ ถึงแม้เด็กจะอยู่แต่ในบ้าน แต่ก็ยังมีโอกาสติดโรคได้ เพราะคนในบ้านอาจนำพาเชื้อโรคมา หรือผ่านทางสิ่งของ ไวรัสบางชนิดอยู่บนพื้นผิวได้นานหลายชั่วโมงถึงหลายวัน ดังนั้นเด็กที่อยู่แต่ในบ้านก็ยังมีความเสี่ยงติดโรคได้อยู่ค่ะ เด็กที่เคยติดเชื้อ RSV สามารถติดเชื้อซ้ำได้ และบางครั้งอาการอาจรุนแรงกว่าเดิม โดยเฉพาะในเด็กเล็ก หรือเด็กที่มีโรคประจำตัว ผู้ปกครองสามารถป้องกัน RSV ให้เด็กได้ง่ายๆ ด้วยการล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดของเล่นและของใช้เด็กเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปในที่แออัดโดยไม่จำเป็นค่ะ ไม่จริงค่ะ การห่มผ้าหนาเกินไปจะทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ยากขึ้น อุณหภูมิร่างกายอาจสูงขึ้นแทนที่จะลดลง และเหงื่อออกไม่ได้หมายถึงไข้จะลด การที่เด็กเหงื่อออกมาก เด็กอาจขาดน้ำและอ่อนเพลียได้ วิธีการลดไข้ที่ถูกคือการเช็ดตัวเด็ก โดยเฉพาะบริเวณรักแร้ ซอกคอ และข้อพับต่างๆ รับประทานยาลดไข้ และดื่มน้ำให้พอเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำค่ะ ไม่จริงค่ะ เมื่อลูกป่วยอาจมีอาการเบื่ออาหารหรือกินได้น้อยลง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของร่างกายในช่วงที่กำลังต่อสู้กับโรค การบังคับให้กินเยอะๆ อาจทำให้เด็กรู้สึกแย่และยิ่งกินได้ลดลง วิธีดูแลเมื่อลูกป่วยและกินข้าวน้อย คือให้กินอาหารทีละน้อยแต่บ่อยขึ้น เลือกอาหารย่อยง่ายและมีพลังงานสูง อย่างเช่นซุป โจ๊ก มันฝรั่งบด และให้ดื่มน้ำมากๆ เมื่อเริ่มดีขึ้น เด็กจะค่อยๆกลับมากินอาหารเองปกติได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้ก็ได้คุยกันไปเยอะเลย หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้ทั้งความรู้และเคล็ดลับดีๆ ไปดูแลเจ้าตัวเล็กกันนะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออยากให้หมอช่วยดูแลน้องๆ ก็สามารถมาได้ที่โรงพยาบาลศุภมิตร ที่นี่เรามีทีมแพทย์เฉพาะทางด้านกุมารเวชที่พร้อมดูแลลูกๆ โดยมาตรฐานการรักษาที่ไว้ใจได้ บริการด้วยใจและบรรยากาศที่เป็นมิตรกับเด็ก รับรองว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้รับคำแนะนำดีๆ พร้อมแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุดแน่นอนค่ะ